สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมา ส่งมอบรถของบริษัททรานส์เพลสเชอร์นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเดิมเป็นรถ2ชั้นนะครับ ก็ถอด body ออก แล้วก็เอามาทำเป็น รถชั้นเดียวนะครับ รถของรถบริษัททรานส์เพลสเชอร์เป็นรถคัสซีห้างเป็นคัสซีแมนนะครับ เป็นคัสซีห้างเก่า ก่อนที่จะ ถอดตัวถังก็เข้าต่อรถ2ชั้นมานะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ความยาว 12 เมตรนะครับ ความสูง 3 เมตร 70 นะครับ3 เมตร 65 แอร์ 25 เซนรวมเป็น3 เมตร 80 นะครับ ซึ่งบริษัททรานส์เพลสเชอร์ปกติก็รับทัวร์ของ inbound ทัวร์ต่างชาตินะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้รถชั้นเดียวลูกค้า ชาวต่างชาติไม่ว่าเป็นฝรั่งหรือ ชาวจีนนะครับไม่นิยมรถ2ชั้นก็เลย เปลี่ยนจากรถ2ชั้นมาเป็นรถชั้นเดียวนะครับ แต่ความยาวเราจะทำได้แค่ 12 เมตรนะครับแต่ถ้าเป็นรถ8 ล้อ ห้างตอนนี้เราจะทำได้ 13 เมตร 50 หรือถึง 15 เมตรนะครับ รูปทรงนะครับ เป็นการก๊อปปี้ ทรง Irizar i8 นะครับของต่างประเทศแต่ผม พยายามดัดแปลงนะครับให้มันแตกต่างก็จะกลัวว่าจะเป็นลิขสิทธิ์นะครับรูปทรงลูกค้าเป็นคนเลือกแตกต่างยังไงนะครับก็จะเป็นส่วนของ ขากระจกนะครับผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ ส่วนโหนกส่วนของโหนกหลังคานะครับก็ทำให้มันใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นรถของ ตัวนี้จริงๆนะครับข้างบนก็จะนิดเดียวแล้วก็ ตรงโหนกก็จะขึ้นไปสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับโหนกตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับผมทำเมื่อประมาณเกือบ5 ปีแล้วครับแต่ไม่น่าเชื่อว่า จะ สแกน i8 จะทำเป็นไอเดียที่ตรงกันนะครับ ก็เลย การทำก็ เราพยายามทำให้เป็นรถไทยๆมากกว่าที่จะลอกแบบ 100% นะครับ ไฟหน้าใช้ของ i8 เลยนะครับของ Irizar i8 นะครับแล้วก็ใช้ สปอตไลท์เป็น LED นะครับ เป็น LED เม็ดขึ้นด้านล่างนะครับซ้ายขวานะครับ ด้านในครับผมก็จะตีเดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนนะครับ ตอนนี้มีประตูลมนะครับหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านข้างนะครับนี่คือด้านข้างนะครับ ด้านข้างสัดส่วนก็ใกล้เคียงแต่ก็จะมีปรับปรุง ไม่ให้เหมือน 100% นะครับ คลิก ให้เขาเปิดไฟบันไดด้วย แอร์หลังคาเราพ่นเป็นสีเดียวกับ ตัวโหนกด้านหน้านะครับ ด้านข้างของ ด้านข้างนะครับเราก็ไม่ต้องมีราวกันสายไฟเพราะเรามีโหนกด้านหน้ารับกับแอร์ด้านบนอยู่แล้วนะครับ ร่องด้านข้างนะครับ ก็พยายามทำให้คล้ายคลึงรถนอกมากที่สุดนะครับ แต่ว่าก็เน้นประโยชน์ใช้ประโยชน์ใช้สอย อย่างร่องนี้คือทำหลอกนะครับทำหลอกแต่จริงๆเปิดทั้งบาน คือจริงๆแล้วมันเปิดทั้งบานนะครับเปิดทั้งบานเป็นบานเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบนอกก่อนนะครับคันนี้เป็นแมนแท้ๆนะครับแมนห้างแท้นะครับ เป็นรถ8ล้อห้างแท้ของบริษัททรานส์เพลสเชอร์นะครับ เก้าอี้ ผมทางบริษัทเขาขอไปใส่เองนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ผลิตเก้าอี้เองนะครับบริษัท เก้าอี้ต่างๆเป็นคนผลิตนะครับแล้วก็เราก็เลยไม่อยากจะกินส่วนต่างของลูกค้าให้ลูกค้าติดต่อกันเองนะครับ ก็เลยไปใส่เก้าอี้นะผู้ผลิตเลยตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ พัดลม ตรงนี้เป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเนี่ยเป็นหม้อน้ำข้างนะครับ รักที่สุดคือรักสวัสดีครับผม สุรศักดิ์ศรีกาแก้ว ให้อ่านไม่ออกครับผมพยายามจะตอบนะครับแต่อ่านไม่ออก นี่มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้าย อันนี้เป็นเครื่องยนต์อยู่ท้ายนะครับข้างบนมีกล้องโดมนะครับ แล้วก็ด้านหลังทำเอาแค่คล้ายนะครับ เพราะว่าเราอยากทำเป็นรถไทยๆ และส่วนข้างหลังจะไม่มีลมระบายนะครับ เราจะระบายเท่ากับที่แมนกำหนดนะครับก็คือความกว้างเท่านี้คันนี้ก็ท้ายก็จะปิดนะครับกันลมหวนนะครับ ทำตามที่แมนกำหนดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ส่วนไฟตรงนี้เราใส่เพิ่มเติมไปเองนะครับไฟเบรกดวงที่3ดวงนี้ ในรูปแบบรถจริงๆไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็ใส่เพิ่มเติมแล้วก็ไฟด้านบนไฟหลังคาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมครับ2ดวง นะครับ ฝาท้ายก็เปิดปกตินะครับ ลายด้านข้าง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของบริษัททรานส์เพลสเชอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับเราจะเดินวนจากทางนี้ไปนะครับไปที่ภายใน นี่ก็เป็นไฟถอยหลังนะครับกระจกนี้สร้างขึ้นมาเองนะครับ กระจกสร้างขึ้นมาเองเพราะว่ากระจกที่มีขายอยู่มันไม่แข็งแรงครับ แต่กระจกที่เห็นอยู่เป็นกระจกเหล็กนะครับเป็นเหล็กเลยนะครับ ไม้ชนอะไรได้นะครับไม่ยุบนะครับ ด้านในก็เราตีขึ้นมาเองนะครับ อันนี้คือตัวกระจกนะครับแต่ใช้กระจกอย่างดีนะครับไม่ใช่ใช้กระจกรถสิบล้อมาใส่ด้านใน ใช้กระจกอย่างดีเลยนะครับแต่เฉพาะขาอย่างเดียวนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับไปดูภายในเราเริ่มจากไหนดี เดี๋ยวข้างหน้าเขาทำอยู่นะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถรับชาวต่างชาติแต่ผมก็ยัง มีความ อยาก ความสวยงามนะครับยังชอบอยู่นะครับ ก็อย่างนี้ก็เป็น ช่อง service นะครับ ช่อง service เดี๋ยวผมใส่ให้ดูกัน อันนี้ก็เป็น ก็กัดคำว่าแมนนะครับแล้วก็ทำ sound ง่ายๆนะครับ ทำซาวง่ายๆ อันนี้ครับซาวขึ้นมาง่ายๆนะครับ ซาวตัวนี้ปิดเปิดได้นะครับแล้วก็มีจอปิดเปิดได้นะครับ ครับอันนี้ซาวของบริเวณคนขับนะครับ อันนี้หน้าปัดเขาเก่านะครับเอารถเขา เป็น8 ล้อมาแล้วนะครับ นี่เป็นซาวง่ายๆนะครับ เหมือนที่บอกครับว่า เดี๋ยวนะครับผมขอเปิดไฟแป๊บนึง จริงๆในนี้มันจะมีไฟด้วยนะครับ ซบ เรียกซบหน่อยดิ
เรียกพี่ซุปหน่อย
เดี๋ยวนะผมไม่รู้เปิดไฟตรงไหนนะผม
เรียกพี่ซุปหน่อย
อันนี้ไฟนะครับ
เรียกพี่ซุป
แล้วก็ เดี๋ยวนะครับกำลังหาไฟแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนนะครับ ซุปไปไหนซุป ไฟเส้นไม่ติดเหรอครับ ผมเปิดผมหาสวิตช์ไม่เจอ ฮะ พี่ใส่ไฟผมหน่อยผมพอดีผมไลฟ์สดอยู่ พอดียังไม่ได้ใส่ฟิวส์นะครับ เราไปดูด้านหลังก่อนนะครับ พี่จะเปิดไฟบันไดกับไฟเส้นให้หน่อยครับเปิดประตูหลังมาหน่อยพี่ ครับประตูลมหลังนะครับ นี่ก็เราก็มีเป็น แต่ผมยังไม่ได้จูนเครื่องเสียงเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ เปิดมาก็เป็นรูปห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องน้ำเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีถังดับเพลิงนะครับถังดับเพลิงอยู่บริเวณนี้ อันนี้เป็นแอร์หลังคานะครับ จากตรงนี้นะครับ นี่รถยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ ไฟไม่ติด ไฟสีน้ำเงินไม่ติดนะติดแล้วนะปิดเครื่องเสียงกันไปปิดเครื่องเสียงก่อน ให้โทรเรียกน้องเสียโทรเรียกเมฆมาหน่อย เดี๋ยวจะจูนเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในครับ อย่างที่เห็นไฟเส้นสีฟ้าๆนะครับ ก็ พยายามทำให้รถมันดูเรียบๆหรูที่สุดนะครับ แป๊บนึง นี่ไฟด้านบนนะครับ เพดานก็จะทำเป็นแนวนี้นะครับ ก็คือจะทำเป็นไฟเส้นเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นนะครับบนเพดานผมจะทำเป็นไฟเส้น อย่างนี้ครับ คือจะใช้อะคริลิกปิดหน้าอีกทีนึง นี่ครับ จะทำแนวนี้นะฮะ ก็คือเพดานจะโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเส้น นี่ครับ ตาม สองข้างนะครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ในหิ้งก็จะส่องหิ้งซึ่งมันไม่สว่างมากเพราะเราใช้อะคริลิกสีขาว ไปดักไว้อะครับ นี่ครับปูเสื่อนอนได้เลยนะครับ2 นิ้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สูตรของผมเองครับ รับประกันเรื่องเสียง ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูด้านหน้า อันนี้แนว VIP นะครับ จะไม่มีพวกสีสันอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็แอบใส่ ความเป็น modern ไปในนี้ครับ ในหิ้งไปอย่างที่เห็นนะครับ นี่คือเราแอบใส่ความเป็น modern ให้กับมันไปเดี๋ยวลองมุมนี้ดูมุมนี้นะครับ นี่ครับ ก็ มีทุกหิ้งนะครับ กลางคืนแล้วก็เปิดไฟให้คน นอนได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเราปิดเปิดได้ ด้านหน้าจะออกแนวคล้ายๆ หุ่นยนต์นิดนึง เนื่องจากรถคันนี้มันมาเป็นเหลี่ยม คือผมทำแนวเหลี่ยมมาตลอดนะครับ ก็เลย ซาวผมก็เลยทำเหลี่ยมหมดเลยครับ ตรงนี้เป็น power ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ซาวทำแนวเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กันตกก็ง่ายๆนะครับกันตกหน้าหลังก็แนวที่เราคาดกระดาษกาวไว้เพราะเรายังยิงซิลิโคนอยู่นะครับ ก็แนวเหลี่ยมๆง่ายๆไม่ได้อะไรนะครับ นี่แนวหน้าปัดนะครับแมนครับนี่แมนห้างนะครับ ตอนนี้ก็ส่งมอบวันจันทร์ครับผมวันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็น power นะครับฝังไว้ที่ตัวการตกหลังคนขับนะครับ อันนี้หน้าปัดก็มาเป็นอย่างนี้นะครับหน้าปัดก็ชำรุดมาแล้วผมก็มาตัดแอคริลิกใส่ให้บางส่วนนะครับแก้ไข อันนี้ก็เสาครับ เครื่องเสียงแล้วก็ mix นะครับ mix ก็ใช้ mix เก่านะครับใช้เอาง่ายๆคือเราย้ายเครื่องเสียงจากรถ2ชั้นลงมาอยู่ รถชั้นเดียวแค่นั้นเองครับก็คือเป็นการ save การประหยัดนะครับ อ่ะก็คร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาดูนอกรถอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะจบการไลฟ์สดนะครับ นะครับอันนี้ ตัว body ครับตัว body นะครับ เราทำรถแนวไทยนะครับ ESA L8 i8 นะครับแนวไทยๆสไตล์ผมเองครับสไตล์โมเดิร์นบัสนะครับ ถ้าจะก๊อป 100% เหมือนก๊อปเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยครับผมก๊อปสบายแต่ว่า ผมก็ใส่ความเป็นตัวผมเข้าไปนะครับเพื่อ ให้มีข้อแตกต่างจาก ESA i8 ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีความเป็นไทย โหนกหลังคาเงี้ยครับ จะมีความเป็นไทยมากมากกว่าที่จะเป็นรถเมืองนอกนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบรถอีกครั้งนะครับแล้วก็จะจบการไลฟ์สดนะครับ นี่กำลังเช็คระบบนะครับ ที่ประตูกลาง เช็คราวม่านหน่อยที่ประตูกลาง หนึ่งสรศักดิ์สวัสดีครับผม อาทิตย์ต่อไป ที่คาดว่าจะเสร็จนะครับก็เป็นรถ น่าจะรถสีศักดากับรถสยามนครนะครับน่าจะออกพร้อมกันนะครับ ถ้าไม่ติดสงกรานต์หรือติดเคอร์ฟิวซะก่อนนะครับก็จะทำให้เสร็จนะครับ ในรถพี่เนมจะบินถึงนะครับกำลังทำ sound เครื่องเสียงให้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างในสักหน่อยดีไหมครับ ตอนนี้อู่ยังเปิดปกตินะครับแต่ถ้ามีการเคอร์ฟิว24 ชั่วโมงก็คงจะต้องปิดนะครับ 3-4 วันนะครับเนื่องจากยังมีปริมาณงานที่ต้องเคลียร์ให้กับลูกค้าอยู่ นี่ครับสภาพรถโดยรวมนะครับเป็น8ล้อชั้นเดียวนะครับ8ล้อชั้นเดียวของมันก็คือมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ จากล้อจากระบบเบรกที่มีอยู่4ล้อก็กลายเป็น6ล้อนะครับ เป็นรถ8ล้อจะมีระบบเบรก6ล้อนะครับเนื่องจากเป็นล้อคู่เส้นหนึ่งเพลานะครับ หจก.เด็กๆท่าม่วงสวยขอบคุณมากครับผม พี่ทัก นะพี่จักรไพจักรเหรอครับ สวยมากขอบคุณครับสวยมากพี่ขอบคุณครับผม รถเนมทวินถึง ท่านี้ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเป็นรถของ บริษัทโคลิเซียมเป็นนักแสดงของ อันนี้ก็จ้างทำนะครับก็ ยินดีครับ นี่รถสยามนครใกล้เสร็จแล้วนะครับ สยามนครเหลือซาวช่วงหน้านิดเดียวนะครับ ส่วนอื่นเสร็จหมดแล้วนะครับ ส่วนสีศักดาซาวเยอะครับเดี๋ยวให้ดูวันหลัง ส่วนรถของพี่เนมนะครับนี่ซาวของพี่เนมทวินถึงนะครับ กำลังประกอบให้อยู่นะครับเริ่มทำแล้วครับผม นี่ครับมิก ลื้อออกหมดแล้วครับ ครับโอเค เดี๋ยว จะจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตไปเช็ครถตรวจรถก่อนนะครับว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนอีกบ้างนะครับ จะได้ แก้ไขได้นะครับ โอเคงั้น ในช่วงนี้นะครับในช่วงวิกฤตนี้ขอให้ทุกคนรอดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บจากเชื้อโรคนะครับแล้วก็ รักษาระยะห่างนะครับแล้วป้องกันตัวเองนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ ทุกคนลำบากหมดครับผมก็ลำบากครับ เนื่องจากต้องแบกภาระ พนักงานนะครับ แล้วก็ปริมาณงานยังมีอยู่แต่ เนื่องจาก ลูกค้านะครับลูกค้า มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับผมก็ต้องสำรองไปก่อนช่วงนี้นะครับ แต่เนื่องจากคนงานผมมีปริมาณค่อนข้างมากก็ยังต้องรับผิดชอบ ชีวิตพวกเขาอยู่นะครับยังเลิกไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกผมต้องใช้อยู่ ดังนั้น หวังว่าเราจะผ่านวิกฤต นี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับ ชมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ